จากนี้ไปก็จะขอกล่าวเป็นบทนะโมแปล ซึ่งจะใช้ในการเชิญขวัญกฐินนะครับ อย่างนั้นก็กล่าวเป็นทำนี้ทำนองเดิน ให้ทุกท่านได้สดับรับฟังร่วมกันสืบต่อไปนะครับ นะโม ข้าขอชุลีไหว้พระศรีรัตนตรัย โมลีโลก อุบัติโอฆะทั้งสามภพไม่เทียบเทียม เปี่ยมปรารภครบถึงสอง ตัสสะ ภะคะวะโต แห่งพระองค์ทรงเครื่องสิกขาบท ข้าขอยอกรขึ้นเหนือเกศต่างประทุมเมตร ประทุมทองเนตรของข้าพเจ้าทั้งสอง ต่างประทีปแก้วอรหะโต พระองค์ทรงหักเสีย ซึ่งกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ท่านตรัสรู้อารยธรรมด้วยพระองค์เอง ทรงพระเจริญปัญญาเล็งสัพพัญญู เป็นหลักบรมครู เป็นหลักโลก หวังจะพาสัตว์ให้ข้ามโอฆะสงสาร มีมารมาประหารหักสารประจักษ์ประกอบไปด้วยกรรมและโกง มิให้สัตว์เวียนวงอยู่ในภพทั้งสาม จึงได้ทรงพระนามชื่อว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธ ท่านดับโทโส โมโหหายโลภะละลายซึ่งทางบาป ท่านทรงอิสรภาพอันเรืองเดช ทรงศีลสังเวช เป็นชิโนรสยอมเปลื้อง ปลดจากกิเลสเล็งเห็นเหตุ แล้วหลีกหนีท่านสำรวมอินทรีย์ มัธยัสถ์ชนะนิกร ทรงศีลสังวรอันงามดี ทรงพระบารมีปัญญามั่น ดังพระขรรค์เพชรเด็ดบ่วงมารมาแผ้ว ผ่านตัดด้วยจอมแก้วช้อนขึ้นแล้ว ด้วยปัญญาเห็นอาการ 32 เป็นเหล่าล้วนเครื่องอุปาทานอันที่ว่า จะเป็นแก่นสารหาบ่มีได้ ย่อมจะเป็นเวรภัยมาบีฑา มีแต่ความชรา มรณาไม่ประจักษ์แจ้งนายแนง ในทางฆราวาสขาดเด็ดลงไปให้เห็นวันนี้ ขอเชิญนะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงลงมาช่วยเป็นสักขีพยาน ขอพระองค์ทรงประดิษฐานในจิตใจของชาวพุทธทั้งหลาย ที่พร้อมใจกันมาทอดกฐินทานในคราวครั้งนี้ อายุ วัณโณ สุโข พลัง นี่เป็นบทนะโมแปล ซึ่งจะนำมากล่าวในงานเชิญขวัญกฐินสืบต่อไป อย่างนั้นก็ฝากติดตามนะครับ จาก YouTube นะ ของสมยศ กรวยสวัสดิ์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากทุกท่านในคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ